สวัสดีค่ะ นุชจาก Auto Society นะคะ วันนี้เราอยู่กับทริป MG EV Family ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะขับรถ อี วี ของ MG นะคะ ก็มี สอง รุ่นด้วยกันก็คือ อี เอส กับ Max ไนน์ ค่ะ ไปที่เขาใหญ่นะคะ ซึ่งช่วงแรกเนี่ย เราจะได้ขับ Max ไนน์ ก่อนนะคะ ซึ่งวันนี้เราได้ขับตัวท็อปที่เป็นสเปคในไทยเลยนะคะ แล้วก็ขากลับเราจะได้ขับตัว อี เอส นะคะ ส่วนกิจกรรมวันนี้จะเป็นยังไงบ้างค่ะ ตามกันไปดูเลยค่ะ ไป ตอนนี้นะคะเราเปลี่ยนมานั่งเบาะแถวที่สองกันค่ะ เป็นที่นั่งแบบกัปตันซีทนะคะ ซึ่งตัวนี้เราได้เป็นตัวท็อปมานะคะ ก็จะแบบว่าค่อนข้างที่จะ สิ่งอำนวยความสะดวกของเขานะคะ นี้เลยมา มา สนุกมากในการเล่นนี่ค่ะ เราสามารถที่จะเปิดเขาออกแบบนี้ได้เลยนะคะ เราก็สามารถนั่งทำงานนั่งแบบว่าดู iPad ดูโทรศัพท์ของเราได้เลย อ่านหนังสือนะคะ การเก็บก็ยังที่เราก็มันยังไม่เป็นไฟฟ้านะคะ ก็ใช้การเก็บเอง ส่วนทางด้านซ้ายอะค่ะ อันนี้เราก็สามารถเปิดทางจอ แล้วก็ปรับในส่วนของเบาะที่นั่งได้เลยนะคะ จะขยับเดินหน้าถอยหลัง ปรับเบาะให้ขึ้นสูงนะคะ หรือว่าตัวฐานเนี่ย พอเรามาอีกฟังก์ชันหนึ่งอะค่ะ ก็มันจะมีละเอียดกว่านั้นนะคะ ก็สามารถเบาะปรับข้างล่างให้สับขึ้นมานะคะ ลองลองน่องให้เรานั่งสบายขึ้นนะคะ อันนี้ถือว่าเบาะแถวที่สองของรถคันนี้จะค่อนข้างที่จะควบคุมอะไรได้ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะ ในส่วนของตัวรถ เลย ด้านบนนะคะก็จะมีช่องแอร์แล้วก็จะมีตัวไฟตัวนี้นะคะ ที่จะส่องสว่างให้ผู้โดยสารนะคะ แล้วด้านส่วนด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นที่ปรับแอร์นะคะ สามารถเพิ่มพัดลมหรือว่าปรับอุณหภูมิได้ค่ะ แล้วก็เปิดซันรูฟนะคะ อยู่ตรงนี้เลย ถือว่านี่ชอบที่สุดคือนั่งตรงนี้เลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราเปลี่ยนมาเป็นผู้ขับขี่กันบ้างค่ะ จากที่ทดลองนั่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบาะคู่หน้านะคะของผู้โดยสารตอนหน้า แล้วก็ไปนั่งค่ะตัวกัปตันซีทค่ะต่อตรงเบาะแถวที่สองนะคะ ตอนนี้นุชเปลี่ยนมาเป็นคนขับแล้ว อย่างที่พี่ยุ่งแล้วก็รักบอกเลยว่า ตรงตำแหน่งผู้ขับขี่เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ มองทัศนวิสัยในด้านหน้าก็ได้กว้างเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเราอยู่กับเอ่อ แซด ไนน์ นะคะของทาง MG นะคะวันนี้เราก็มาทริปกับ MG EV Family ก็คือจะมีพี่ๆสื่อต่างๆนะคะ ก็จะมาร่วมทริปกัน ในขบวนวันนี้ก็จะมีตัว แซด ไนน์ ซึ่งเรากลับคันแรกแล้วก็ขากลับเราจะขับตัวเอ่อ MG อี เอส นะคะ ด้านจอของเขาเนี่ยก็จะ ควบคุมได้ค่อนข้างง่ายนะคะ ก็ปุ่มต่างๆนะคะ ก็จะมีแค่แอร์เท่านั้นเองที่ว่าเราจะปรับบ่อยๆค่ะแล้วเขาก็จะเอามาไว้ด้านหน้าก็คือลดอุณหภูมินะคะ หรือว่าเพิ่มพัดลมหรือว่าเบาพัดลมนะคะ ส่วนตัว setup ต่างๆ ก็จะอยู่ที่หน้าจอนะคะ ระบบความปลอดภัยของเขานะที่ให้มานะคะ ยี่สิบห้า ระบบเนี่ยก็คือทุกครั้งที่เราสตาร์ทรถใหม่นะคะ ระบบทุกอย่างจะมาทำงานเหมือนเดิม เพราะว่าเขาเน้นเรื่องความปลอดภัย แต่ถ้าเราไม่ชอบระบบไหนเนี่ยพอเราสตาร์ทรถนะคะ เราก็เข้าไปเซตตรงหน้าจอค่ะ เพื่อสามารถปิดการทำงานของเขาได้ค่ะ รถคันนี้นะคะเขาก็เป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะความจุของแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยก็จะอยู่ที่ เก้าสิบ กิโลวัตต์อาวนะคะ วิ่งได้เนี่ยเขาเคลมไว้อยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบ กิโลเมตร แต่ในการใช้งานจริงๆของเรานะคะ ก็จะวิ่งได้ประมาณสัก สี่ร้อย กว่าๆก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะในตลาด และตัวนี้เขาจะเป็น Luxury เอ็ม พี วี นะคะ ก็จะค่อนข้างที่จะ ทันสมัย แล้วก็มีฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ อย่างที่เราลองไปใช้กันมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ ถือว่า เออตอบโจทย์สำหรับรถผู้บริหารรถครอบครัวนะคะ ก็ถือว่ามันไม่ได้ขับยากเลย เราจะมองว่าผู้หญิงหลายๆคนมองว่าการขับรถตู้หรือว่ารถที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่เนี่ยก็จะ control ได้ยาก แต่ว่า อ่าพอลองมาขับดูแล้วอะค่ะ ก็ ตอบโจทย์นะคะ แล้วก็อัตราเร่งของเขาเนี่ยก็คือพอเรา ด้วยความที่เป็นรถไฟฟ้านะคะ เราก็แทบจะไม่ต้องรอรอบเลยค่ะ ก็ ถือว่าตอบสนองนะคะ ในการใช้งานในการขับขี่ค่ะ แล้วการชาร์จแบตของเจ้าคันนี้ เขาสามารถรับไฟนะคะ เข้าถึงได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์อาวนะคะ แต่ว่าอยู่ที่ว่าตู้จ่ายไฟของแต่ละตู้นะคะ จะจ่ายไฟได้เท่าไหร่ แล้วก็ ในการชาร์จแต่ละครั้งเขาถือว่าใช้เวลาน้อยมาก นะคะ ถ้าเราเราชาร์จในสิ่งที่แบบ เราชาร์จตอนที่ยังมีไฟอยู่อะค่ะ เราสามารถไปเติมให้มันถึง แปดสิบเนี่ยก็ถือว่าจะขับได้เยอะ และตอนนี้นะคะ ตรงหน้าจอของเราเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเรายังเหลือแบตเตอรี่ขับได้เท่าไหร่ เราสามารถดูจากหน้าจอ ที เอฟ ที ได้เลย ในส่วนของตัวหน้าจอสัมผัสด้านหน้านะคะ ถึง สิบสองจุดห้า นิ้วเนี่ยก็เป็นเป็นแบบทัชสกรีนนะคะ แล้วก็สามารถรองรับ Android Auto Apple CarPlay ได้ แต่ว่าตัวนี้ยังต้องเชื่อมต่อนะคะ โดยสายอยู่ ก็จะมีตรงนี้เลยที่ชาร์จแบตนะคะ ที่เป็น wireless charge นะคะ เราสามารถวางได้เลย ใกล้ๆกันก็จะมีแบบว่าแค่ที่วางแก้วด้านล่างก็จะมีที่วางของที่ค่อนข้างที่จะ สะดวกสบาย แล้วก็ เก็บของได้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งของคันนี้ก็คือตัวกระจกนะคะ ตัวนี้จะเป็น เป็นกระจกที่เป็นกล้องมองหลังอยู่ทาง ด้านหลังรถเลย คือเขาบอกว่าตัวนี้ทำมาเพื่อที่จะผู้บริหารที่นั่งแถวที่สองเนี่ย ก็จะได้ไม่ต้องสบตานะคะ กับคนขับขี่นะคะ ซึ่งเป็นคนขับรถหรือว่าเราอาจจะไม่ได้อยากให้เห็นว่าเราทำอะไรอยู่นะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ เบาะเลย เบาะผู้ขับขี่นะคะ เขาสามารถปรับได้แปดทิศทางที่เป็นไฟฟ้านะคะ แล้วก็ ตัวด้านหน้าทั้งคู่หน้าทั้งทั้งสองเบาะเนี่ย เราสามารถปรับนวดได้นะคะ แต่ว่าถ้าเราจะปรับอุณหภูมิเบาะเนี่ย เราสามารถทำได้แค่ ตัวสองคู่ที่เป็น ตัวตรงกลางนะคะ ตัวสองคู่ด้านหลังนี้นะคะ คันนี้เขาจะมีระบบ Cruise Control นะคะ การเซตระบบ Cruise Control ของเขาเนี่ยสามารถเซตได้จากก้านเกียร์คันเกียร์ตรงนี้นะคะ กดลงหนึ่งทีนะคะ ก็จะเป็นการเซต Cruise Control แล้วก็ปรับความเร็วนะคะ ปรับระยะห่างของรถได้จากตัวตรงตรงหน้าจอตรงเอยตรงก้านพวงมาลัยตรงนี้นะคะ แล้วก็ ส่วนถ้าเราจะกดลงมาสองทีนะคะ มันจะเป็นการ เซต Adaptive Cruise Control แล้วก็เป็นตัว Lane Keep ด้วยค่ะ ก็ถือว่าใช้งานง่ายนะคะ ไม่ได้ยากเกินไปตรงนี้คันเกียร์มันจะอยู่ตรง เกียร์จะอยู่ตรงก้านพวงมาลัยทางด้านขวานะคะ ส่วนทางด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นพวกระบบไฟต่างๆนะคะ ตอนนี้นะคะนุชก็เป็นคนที่สามแล้วที่มาขับ แล้วเดี๋ยวเราอ่ะ จะไปที่ร้านอาหารกันนะคะ ส่วนหลังจากที่ทานอาหารกลางวันแล้วเนี่ย เราก็จะกลับเปลี่ยนไปขับอีกคันหนึ่งกลับกรุงเทพนะคะ ก็คือเจ้า MG อี เอส นะคะ ซึ่งเป็น อี วี เหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าตัวนั้นอ่ะกับตัวเนี้ยตัวไหนจะขับสนุกกว่ากันค่ะ และตอนนี้นะคะเรามาถึงเขาใหญ่กันแล้วนะคะ กับครอบครัว MG Family อี วี นะคะ ก็คือกิจกรรมของวันนี้เลยนะคะ อี วี ของเขานะคะของ MG นะคะมีทั้งหมด สี่ รุ่นเลยนะคะ ก็คือนี่เลยคันแรกที่เราขับมานะคะ คือเจ้า Maxus ไนน์ นะคะ ซึ่งเป็นรถ Luxury เอ็ม พี วี นะคะ ซึ่งเป็นรถ เจ็ด ที่นั่งขนาดใหญ่ ซึ่งเมื่อกี้เราได้ขับแล้วก็ ทราบถึง feeling กันแล้วนะคะ ว่าการขับมาเนี่ยเป็นยังไงแล้วคันต่อไปนะคะคันที่เราจะขับกลับก็คือคันนี้เลย เจ้า MG อี เอส ค่ะ ซึ่งตัวนี้ก็เป็น เอ่อเป็น อี วี ตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ ซึ่งเขา up stage มาจากตัว อี พี นะคะ คือจะบอกว่าเปลี่ยนเปลี่ยนกระดองหรือเปลี่ยนอะไรก็ไม่ได้ ก็คือข้างในแบบเปลี่ยนหมดเลย ทั้งไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่นะคะ หรือว่าเรื่องฟังก์ชันต่างๆ ถือว่าเนี่ยที่เราเคยเอามารีวิวให้ท่านผู้ชมดูแล้วเนี่ยก็ถือว่าอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยให้มาค่อนข้างเยอะเลย แล้วตัวนี้นะคะความจุแบตเตอรี่ของเขาอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด กิโลวัตต์อาวเราวิ่งได้ สี่ร้อยสิบสอง กิโลเมตรค่ะ ซึ่งถ้าวิ่งจริงๆเนี่ยเราก็จะวิ่งได้ สามร้อย ประมาณ สามร้อยแปดสิบ นะคะ และอีกหนึ่งคันนะคะ ตัวนี้ก็คือ MG ZS ค่ะ ซึ่งก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งแต่ว่าเขาจะเป็นแบบรถ เอส ยู วี ที่ยกสูงขึ้นมานะคะ เป็นเป็นแบบ crossover ค่ะนะคะอีกคันหนึ่งไฮไลท์เลยนะคะของเจ้า MG ก็คือ เอ็ม จี สี่ ค่ะ ซึ่งเป็นรถแบบมีความคล่องตัวมากๆ และการขับเคลื่อนของเขานะคะ ก็จะเป็นแบบขับเคลื่อนแบบล้อหลังค่ะ ซึ่งเราลองขับมาในสนามนะคะปทุมธานีสปีดเวย์เนี่ยเรารับรู้ได้เลยค่ะถึงความสนุกของเขาในการขับขี่ แล้วก็พลังที่แบบว่าการขับเคลื่อนทางล้อหลังอะทำให้เราขับขี่สนุกขึ้นนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ สี่ ตัวนี้ก็คือครอบครัว MG EV Family ค่ะ
วันนี้ของ MG Sales ประเทศไทยจำกัดนะครับ เราพาสื่อมวลชนนะครับ มาร่วมทดสอบสมรรถนะของรถยนต์ MG นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือรถไฟฟ้าของ MG นะครับ ครั้งนี้เราใช้ชื่องานว่า MG EV Family Test Drive นะครับ ก็คือเป็นการทดสอบรถยนต์ไฟฟ้าของ MG นะครับ ซึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับคือรถที่เราเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อไม่นานนี้ ไม่ว่าจะเป็น MG S และก็ MG Maxus ไนน์ นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย MG Maxus ไนน์ เนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆ คนก็ให้ความสนใจนะครับ สื่อมวลชนเองก็ให้ความสนใจนะครับ เราจึงจัดให้สื่อมวลชนได้มีโอกาสทดสอบรถยนต์รุ่นนี้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ Maxus ไนน์ ก็ถือว่าเป็นรถ Luxury เอ็ม พี วี นะครับตัวแรกนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยตัวแรกในประเทศไทยนะครับ ก็เชื่อว่ารถยนต์รุ่นนี้เนี่ยมีความโดดเด่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้งานแบบรถยนต์ไฟฟ้านะครับรถที่ไม่ก่อมลพิษนะครับ มีแบตเตอรี่ที่มีขนาดใหญ่นะครับ ขนาด เก้าสิบ กิโลวัตต์นะครับ ให้ระยะทางในการขับขี่เนี่ยมากกว่า ห้าร้อยสี่สิบ กิโลเมตร ในโหมดของ เอ ดี ซี โหมดนะครับ นอกจากนี้เนี่ยการโดยสารนะครับ ภายในห้องโดยสารของตัว Maxus ไนน์ เนี่ยก็ให้ความหรูหราสะดวกสบายนะครับ เบาะนั่งแถวกลางเนี่ยเรียกว่าเป็น captain seat แล้วก็มีเรียกว่าปุ่มปรับทั้งนวดนะครับ แล้วก็ให้ความร้อนหรือความเย็นก็ได้นะครับ เรียกว่าผู้นั่งโดยผู้โดยสารนะครับแถวที่สองและแถวที่สามเนี่ยมีความสุขสบายอย่างมากนะครับ การขับขี่ก็เชื่อว่ารถยนต์รุ่นนี้เนี่ยสามารถตอบโจทย์การใช้งานทั้งในเมืองแล้วก็เดินทางไปต่างจังหวัดทั้งครอบครัวนะครับ หรือในชีวิตทำงานของผู้บริหารระดับสูงในองค์กรต่างๆนะครับ นอกจากนี้อีกรุ่นหนึ่งก็คือตัว อี เอส นะครับซึ่งเป็น Station Wagon อีกรุ่นหนึ่งที่เราเปิดตัว ในช่วงระยะเวลาใกล้เคียงกันนะครับในปีนี้รถรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็น Station Wagon นะครับที่เหมาะกับครอบครัวขนาดเล็กนะครับที่จะใช้ในการทำงานและก็ เรียกว่าใช้ภารกิจสำหรับครอบครัวได้เป็นอย่างดีครับก็เชื่อว่าสื่อมวลชนนะครับจะได้นำเสนอนะครับจุดเด่นของรถยนต์ Maxus ไนน์ และ MG เอส รวมถึงรถยนต์ MG EV รุ่นต่างๆนะครับให้กับท่านผู้ชมและผู้ฟังนะครับได้ รับรู้ถึงคุณสมบัติที่โดดเด่นของรถของ MG ทั้งหมดของเรา นอกเหนือจากรถยนต์ไฟฟ้าของ MG แล้วนะครับ MG ยังคงให้ความสำคัญกับเรื่องของ อี วี Ecosystem หรือ ระบบนิเวศยานยนต์ไฟฟ้านะครับปัจจุบันเนี่ยเรามีเรียกว่าสถานีที่อัดประจุไฟฟ้าแบบเร็วนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ จุดด้วยกันนะครับทั่วประเทศ หนึ่งประมาณ หนึ่งร้อย จุดก็เป็นที่ศูนย์บริการหรือโชว์รูมของรถยนต์ MG นะครับอีกประมาณ สี่สิบ แห่งก็อยู่ที่ ปั๊มน้ำมันบางจากในเขตกรุงเทพ และปริมณฑลนะครับก็เป็นเรียกว่า Ecosystem ของเราก็จะรองรับแล้วก็ ให้ความมั่นใจกับลูกค้ารถยนต์ MG ทุกคนว่าเราจะมีจุดชาร์จเร็วเนี่ยกระจายอยู่ ทั่วประเทศ ซึ่งเราตั้งเป้าหมายที่จะให้มีจุดชาร์จเร็วเนี่ยอยู่ในระยะทางหนึ่งร้อย ทุกๆ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรเนี่ยจะมี เรียกว่าจุดบริการเนี่ยหนึ่งจุดนะครับก็เชื่อว่าการใช้รถยนต์ที่มีความสะดวกสบายมีจุดเด่นของรถยนต์ไฟฟ้าแล้วเนี่ยก็ยังมีเรื่องระบบ Ecosystem รองรับการใช้งานได้อย่างครบถ้วนนะครับ
ตอนนี้นะคะถึงเวลาเดินทางกลับของเราแล้วค่ะ ก็คือเราก็สลับรถนะคะกับพี่ๆอีกอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ
ใช่ อือฮึ
ซึ่ง เราขับตัว Max ไนน์ มา แล้วตอนขากลับเนี่ยเราได้ขับตัวเจ้า
อือฮึ
MG อี เอสค่ะ
อี เอส
ตัวนี้เราเคยไปรีวิวกันมาแล้วนะคะ
อือฮึ
ก็คือรีวิวเฉพาะแบบภายนอกภายใน
ใช่
เพิ่งจะมาเคยแบบว่าขับครั้งแรกกันวันนี้แหละ
ค่ะ ใช่
ซึ่งตัวนี้แบตเตอรี่เขาก็อยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดกิโลวัตต์อาวค่ะ
สิบเอ็ด ใช
ขับเขาเคลมไว้ว่า
่
ขับได้ถึง สี่ร้อย
สิบสอง
สิบสองกิโลเมตร แต่ถ้าใช้งานจริงๆเนี่ยก็น่าจะประมาณสัก
อือฮึบวกลบ
อ่าสาม
สามร้อย
ไม่ไม่คงไม่บวกอ่ะที่ว่าลบอ่ะ น่าจะ สามร้อย ประมาณสาม สามร้อยห้าสิบอะไรประมาณนี้เนาะ
อ่ะฮะประมาณนั้น
เพราะว่ามันก็อยู่ที่ว่าสภาพถนน
ใช
แล้วก็ลักษณะในการขับขี่ของเราด้วยนะคะ
่ การขับขี่ ใช่ค่ะ
ซึ่ง อ่า ตัวภายนอกภายในอะไรเงี้ยเราเห็นอยู่แล้วว่าเขามีฟังก์ชันอะไรนะที่เขาเคยดูพาไปดูแล้วนะคะ
อือฮึ
วันนี้ก็สมรรถนะในการขับขี่ ก็ถือว่ารถก็ตอบสนองได้ดีนะคะ
อือฮึ
ซึ่งกำลังเขาเนี่ยก็ ก็ดีทีเดียวแหละเพราะว่าเป็นรถไฟฟ้าเนาะแล้วก็
อือฮึ อือฮึ
อ่าอย่างขับพี่ขับคนแรกเนี้ยพี่ก็รู้สึกว่า
ค่ะ
มันคล่องตัว
อ่าฮะ
จากเมื่อกี้พอเราขับแอสนายมาเออ
รถสูงสูงใหญ่ๆมาเมื่อสักครู่นี้
เราจะรู้สึกว่ารถมันเป็นรถตู้ที่มันเป็นขนาดใหญ่นะยาวถึงห้าเมตรเลย
อ่าฮะ อ่าฮะแต่ก็โอเคนะพอรักลองขับแล้วรู้สึกว่าเออ
ใช่
ก
แต่แต่พอเรามาขับรถที่มันมีขนาดแบบเออเนี่ย
็ ค่ะ อ่ามันก็จะรู้รู้สึกคล่องตัวขึ้นด้วยรูปทรงด้วยขนาดของน้ำหนักตัวรถอะไรอย่างเงี้ยหลายๆปัจจัย
ไม่ ใช่ อืม ค่ะ คันนี้นะคะก็จะเป็นลักษณะของ Station Wagon ค่ะ
อือฮึ
ก็คือจะเป็นแบบว่าห้าที่นั่งนะคะเพราะว่าคันเมื่อกี้เราขับมาแต่ก็ถือว่าตอบสนองได้ดีเลย
อ่าฮะ
เป็นไงบ้างคะพี่ยุ่งข้างหลัง
ข้างหลังก็นั่งสบายดีนะครับ เรียกว่ามีพื้นที่ ในในส่วนของการวางเท้าเนี่ยค่อนข้างมากพอสมควร นะครับ แล้วก็มีช่องวางของด้วยตรงนี้นะครับ ด้านข้างนี่นะเนี่ยเก็บน้ำได้นะครับ วางของได้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ฟังก์ชันที่ให้มา ก็เรียกว่าพอสมควร กับราคาของรถรุ่นนี้นะครับ ซึ่ง รถรุ่นนี้ราคาก็ไม่ถึงล้าน
ค่ะ ซึ่งถ้ามาเทียบกับตัว อี พี เนาะที่เขาที่เขาปล่อยออกมาก่อนหน้านี้
อือฮึ อือฮึ
ซึ่งลักษณะเขาเนี่ยเหมือนกันก็คือเป็น
คล้ายๆกัน
Station Wagon
อือฮึ
แต่ว่าพอเขาปรับเนี่ยเขาปรับหมดเลยแบตเตอรี่อะไรเขาก็ปรับแต่เราจะเห็นว่าขนาดแบตเตอรี่เนี่ยมันก็คือห้าสิบกว่าห้าสิบเอ็ดเองแต่ก็วิ่งได้ตั้งสี่ร้อยกว่าค่ะ
ใช่ใช่ อือฮึ ใช่ ใช่ใช่ใช่แต่รุ่นของแบตเตอรี่เนาะเรียกอย่างนี้ง่ายๆดีกว่าก็คือคนละรุ่นกัน
ทีนี้ ใช่
ใช่อันนี้ก็จะอาจจะเป็น แบตที่รุ่นใหม่กว่าในตัวอี
ใช่
พีนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วมันก็อย่างอย่างที่เรารู้กันว่า รถไฟฟ้าของแต่ละเจ้าเนี่ยเขาก็จะพัฒนาขึ้นมาก็คือทำให้แบตเตอรี่เนี่ยมีขนาดเล็กลงแต่ว่าสามารถบรรจุไฟเนี่ย
ใช่ กักเก็บ
เออได้ได้มากขึ้น
อ่าใช่กำลังไฟได้มากขึ้น
เพื่อที่จะได้ให้เราขับไปในระยะทางที่ไกลๆมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ หลังที่หลังจากที่เมื่อเช้าใช่ไหมพี่โน้ตที่เราแวะโชว์รูมที่ MG สระบุรีเนาะ
ค่ะ
เราก็ได้มีโอกาสฟังความรู้เกี่ยวกับแบตเตอรี่ของ MG ในหลายๆมุมมองที่เรายังไม่เคยรู้เนาะ
อืม
ก็ทำให้เรารู้สึกเออมั่นใจได้ว่า เออเขาแบบคือมันมีคุณภาพจริงๆอะค่ะ
ใช่ คือแบบว่าเขาจะมีระยะการใช้งาน
ใช่ อืม
คือมันต้องเป็นสิบปีขึ้นอ่ะ
ใช
สิบ่สิบปีขึ้น แล้วก็คือถ้ามันค่อยๆมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การการการใช้งานของเขาเนี่ย
เซลล์ของแบตเตอรี่
มันจะค่อยๆลดลง
ค่อยๆลดลงใช่ค่ะก็
มันเสื่อมค่อยๆเสื่อม
อ่าใช่ค่ะเขาเรียกคำว่าเสื่อมใช่ป่ะคะ
ใช่ค่ะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยคือสำหรับใครที่กำลัง กำลังตัดสินใจหรือศึกษาในตรงเนี้ยเนี่ยคือ
แต่พี่ชอบ แบตเตอรี่ของ
อืม
MG เพราะว่ามันเป็นโมดูลโมดูลใช่ไหมคะ
มาดูใช่
สามารถถ้ามันเราพังแค่แค่จุดเดียวเนี่ยเราก็สามารถเปลี่ยนแค่จุดเดียวได้ค่ะ
จุดเดียว ใช่ใช่ใช่
ไม่ต้องเปลี่ยนทั้งแบตทั้งลูก
อ่าใช่ค่ะเขาก็เลยแบบอธิบายเนาะทำให้เรารู้สึกมั่นใจว่าเออมันก็ยังใช้ได้ยาวๆอ่ะเป็นสิบปี สิบห้าปีขึ้นอ่ะอย่างที่เขาพูดเมื่อเช้า
ใช่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะอย่างถ้า เป็นลูกค้าที่แบบเราใช้รถ อี วี ของ MG อะสิ่งหนึ่งที่เรามั่นใจได้ก็คือเขามีสถานีเนี่ยเป็น
อืม
supercharge
อือหือ
คือตอนนี้มากถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ แห่งแล้ว
ใช่ค่ะใช่ก็ทุกๆหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตร
อืม
ก็จะมีของ MG อ่าฮะ
แต่ก็ก็ถือว่าเขาเนี่ยเป็น เป็นเจ้าของรถที่เป็นเป็นรถไฟฟ้า pure เนี่ยก็ถือมากที่สุดแล้วนะรุ่นที่เขาออกมาไม่ว่าจะเป็นอี
ใช่ใช่ ใช่
พี แซด เอส ใช่ป่ะอ่า
อ่าฮะ ใช่ค่ะ
อ่าเอ็ม จี แซด เอส อี วี แล้วก็มีตัวนี้
เอ็ม จี ซี
อ่ามี เอ็ม จี สี่ อีก แล้วก็ เอ็ม จี
G
อี เอส
อี เอสใช่ค่ะ
แล้วก็ตัวล่าสุดที่เมื่อกี้เราขับกัน
ตัวตัวรถตู้ Maxus ไนน์นะคะก็มีห้ารุ่นด้วยกันก็ถือว่าเป็นกลุ่มค่ายรถยนต์ที่มีรุ่นรถ
ใช่
อี วี ขายเยอะที่สุดว่างั้นเถอะนะตอนนี้นะคะที่จำหน่ายในประเทศไทยบ้านเรานะคะก็เรียกว่าแล้วก็หลากหลาย
ใช่
segment ด้วย
อืมสามารถแบบว่ามันมีครบเลยนะ ทั้งแบบว่าแบบรถขนาดกระทัดรัดอะอย่าง
อืม
เอ็ม จี สี่ ซึ่งเราอันเนี้ยเราเคยไปทดลองมาในสนามกันมาแล้ว
ใช่ อ่าขับหลังด้วยชอบ
เป็นอืมเป็นรถขับหลังที่เป็นรถไฟฟ้าที่ขับสนุก
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะใช่อ่าฮะ
ค่ะ แต่ก็ถ้าเป็นครอบครัวขึ้นมาเป็นวัยรุ่นขึ้นมาอีกก็จะเป็น
ก็จะ อ่าฮะ
แซด เอส อี วีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นแนวแบบว่าครอบครัว
ครอบครัวใช
อ่ามีเด็กอะไรเงี้ยก็เป็นอี
่ อือหือ
เอส แล้วก็เป็นรถสำหรับผู้บริหารไปเลยก็จะเป็นเป็น
อือหือ ใช่
Maxus ไนน์ ซึ่งถามว่าเขามีครบเลยเนาะทุก segment
ใช่ค่ะใช่ ครอบทุก ใช่ค่ะอ่า
ก็ถ้าคิดอยากจะใช้รถไฟฟ้าเนี่ย ก็ลองลองลองแบบลองมามองลองมาดูเนาะตามโชว์รูมของ
อือหือ
MG ดู เพราะว่าอย่างอย่างที่บอกว่าเรื่องสถานีชาร์จเนี่ยเราสามารถไปเลย
อือหือ ใช่
แต่ว่าเมื่อกี้นี้เขาบอกว่าเขาอ่ะก็สามารถชาร์จรถยี่ห้ออื่นได้นะ
อือหือ
แต่แค่คุณต้องใช้แอปพลิเคชันของเขา
ของเขา
ก่อนที่คุณจะมีแอปพลิเคชันเนี้ย
ใช่
คุณก็ต้องซื้อรถ MG ก่อนอย่างน้อยในบ้านคุณเนี่ยต้องมีรถ
จีก่อน
MG ก่อนหนึ่งคันเออแล้วก็เราก็สามารถใช้แอปเนี้ยไปชาร์จกับอ่าเป็นรถรุ่นอื่น
ทันใช่ค่ะใช่ ใช่ใช่
ของที่บ้านได้
ก็ add สมาชิกเพิ่มเข้าไปใช่ค่ะก็เรียกว่าเออพอพอฟังรายละเอียดข้อมูลต่างๆแล้วทำให้รู้สึกว่าเออก็มีครบนะคะครบทุก
ใช่ค่ะ
segment ของรถยนต์แล้วก็ในเรื่องของสถานีชาร์จเนี่ยก็หมดกังวลไปได้แล้วเพราะว่าเขามีทุกหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรตรงเนี้ยสบายเลยค่ะ
อืม ค่ะ